สวัสดีครับ เปี๊ยกคนหัวหมออ้อมเอสโซ่ ฮากะฉ่อน
มากันอีกแล้ว
มาแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม
แล้ววันนี้ผมก็อยากจะสร้างภาพยนตร์สักเรื่องแต่ต้องหานางเอก
ผมเส้นไหนครับ
เส้น เส้นที่มีเหลืออยู่นี่แหละ
อ๋อ
ผมมาถึงตัวข้าพเจ้าเนี่ย
โอ้ข้าพเจ้าเอง
อยากอยากสร้างหนังสักเรื่องต้องหานางเอกสักคน
นางเอกแบบนี้ได้ไหม
นางเอกไม่เอาอีนี่เตี้ยขาสั้น
เล็กเล็กไปเล็กไป เล็กไป
อ่ะลงมา
โอ้โห ในเรื่องนางเอกตายกลายเป็นผีอีนี่ไม่มีโลงใส่
โอ้โห
ถอยมา
ลงไปแล้วจะเอาใครเป็นนางเอกดี
มันต้อง
นั่นนั่นใจมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ามามามาขึ้นมาหน่อยเอ้ย
เดี๋ยวอย่างอย่างนี้ก็โอ้โห สูงยาวเข่าหน้าผาก
นี่โคโยตี้ของที่ร้านเขา
ไอ้เมื่อวานที่ผมมี
ไอ้นี่ไอ้นี่อุปกรณ์ดนตรี
ดนตรี
ถือว่าแก่แก่แก่นะ
จะอีกแหละ อ่ะเอาน้องเข้ามาทำไม
อ่า ช่วยเป็นนางเอกให้หน่อยพี่จะสร้างหนังสักเรื่อง
อ่ะ
อ่า
หนึ่ง คุณเปี๊ยก
ครับ
เป็นพระเอก
มันมันก็ต้องผมอยู่แล้วนะ
โอ้โห คนหน้าตาดีที่สุดในคณะ
ครับพระเอกนางเอกก็ต้องมี love scene
มี love scene
เอาเลยดีกว่า
เข้ามาพระเอกคุกเข่า
เอาคุกเขาทำไม
เออเออ
คือพระเอกอ่ะหนีนางเอกไป
อ่า
แล้วส่งสารกลับมาขอคืนดี
คุกเขา
คุกเข่า
ได้เลย
ใกล้ไป คุกเข่าอยู่ห่างๆใกล้ไป
ใกล้ไป ใครทอดปลาสลิด
อ่า
ฮะ
อ่ะ เงยยืน
อืม
อ่ะเอาไปให้นางเอกตัว
อ่ะถือไม้เลยลูก
อืม
พูดตามนะ
อืมอืม
กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเหรอ
เนี่ยเราเราเราต้องหน้าเศร้าๆเราเสียงดูดูกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเหรอ
มึงกลับมาทำไม
มึงกลับมาทำไม
คนอย่างกู
คนอย่างกู
อีสมศรีหีบหัก
อีสมศรีหิมหะ
อะไรนะ
ไม่ได้ไม่ได้ผ่านผ่านเลยเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อีสมศรีหีบหัก พูดตาม
อีสมศรี
เอออย่าไปทำน้องเขานางเอกใหม่ อีสมศรีหีบหัก
อีสมศรีหิมหะ
ไม่เคยง้อผู้ชายอย่างมึง
ไม่เคยง้อผู้ชายอย่างมึง
ไอ้ธนูทวยคงควรคอย พูดตามพูดตาม ไอ้ธนูทวยคงควรคอย
ไอ้ ไอ้ธนูทวยคงควย
เฮ้ย อ่าอันนี้อันนี้
อ่ะเดี๋ยวบอกน้องเขาด้วยว่าพูดอย่างเดียวไม่ต้องไปนึกภาพมัน
อ่าอย่านึกเอาแค่พูดอ่ะ
เออธนูถ้วย
อาจจะยาวไปเอาสั้นๆก็ได้
เออเออ
ไอ้ธนูทวย
ไอ้ธนูทวย
คงควรคอย
คงควรคอย
เรียกรวมกันไอ้ธนูทวยคงควรคอย
ไอ้ธนูทวยคงควร
มึงกลับมาทำไม
มึงกลับมาทำไม
กูจะแต่งงานใหม่
กูจะแต่งงานใหม่
กับเจ้าของร้านทอง
กับเจ้าของร้านทอง
ร้านอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
ร้านไอ้
ร้านอาเฮียหลี
ร้านไอ้เฮียหลีอาหลีเฮีย
เออเจ้าของร้านทองเนี่ย
เจ้าของร้านทอง
เขาไม่เหมือนมึง
เขาเป็นเหมือนมึง
ไอ้ธนูทวยคงควรค อย
ไอ้ธนูทวยคงควรคอย
เอามือจิกหัวพระเอก จิกจิกจับไว้เลย เอามามา แล้วก็ หันหน้าดีๆด้วยความแค้น
อืม
ตบหน้าพระเอกไปหนึ่งที เขาไม่ได้ยินมันเบาไป
มันเบาไปอะเวลาเล่นน้องต้องใส่อารมณ์ด้วยใส่
เอามือจิกหัว ตบหน้าหนึ่งที
เฮ้ย
อะไรนะยังไม่ได้ยินเอามือจิกหัว
ฮะ เฮ้ย ใครไม่ได้ยิน เออ
แขกข้างหลัง
เจ้าของร้านไม่ได้ยินใครพี่บิ๊กเหรอ
เออ
อ่าฮะ
บอกขึ้นมาเล่นเองเลยมา
เป็นยังไงครับ
โอ้โหฮาแบบเจ็บๆแบบนี้
หาแบบมัน
ดูพวกเราได้ที่เวิร์
กะฉ่อนดอทคอม
ดอทคอม